สวัสดีครับแฟนบอลเชลซีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่เรื่องเล่าสิงห์บลู วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวเกี่ยวกับเชลซีทีมรักของเรา เริ่มกันที่ข่าวร้อนที่เกี่ยวข้องกับกองหน้าของเราคนหนึ่งอย่างนิโคลัส แจ็คสัน หลังจากที่ถูกปล่อยยืมไปอยู่กับบาเยิร์นมิวนิกในบุนเดสลีกาล่าสุด อูลี่เฮอร์เนส ประธานสโมสร ได้ออกมาเปิดปากยืนยันแล้วครับว่าบาเยิร์นจะไม่ซื้อขาดแจ็คสันอย่างแน่นอน ย้อนกลับไปตอนวันสุดท้ายของตลาดซื้อขายที่ผ่านมา บาเยิร์นเซ็นสัญญายืมตัวแจ็คสัน โดยค่าธรรมเนียม 16.5 ล้านยูโร และยังมีออปชั่นผูกพันในการซื้อขาดที่ 60 ล้านยูโร แต่ประเด็นที่น่าสนใจคือ เฮอร์เนสออกมาเปิดเผยว่า การยืมตัวครั้งนี้ นักเตะและเอเย่นต์ของเขายอมควักเงินตัวเองถึง 3 ล้านยูโร เพื่อให้ดีลเกิดขึ้นในจริง ทำให้บาเยิร์นจ่ายจริงเพียง 13.5 ล้านยูโรเท่านั้น ฟังดูแล้วก็ชัดเจนครับว่า นี่เป็นดีลที่มีแรงกดดันจากฝั่งนักเตะมากกว่าสโมสร และเงื่อนไขที่ทำให้ซื้อขาดได้ก็คือ แจ็คสันจะต้องลงเล่นเป็นตัวจริง 40 นัดกับบาเยิร์น ซึ่งจากมุมมองของเฮอร์เนส เขายืนยันชัดเลยว่าไม่มีทางเกิดขึ้น ถ้าเรามองในเชิงลึกครับ แจ็คสันเป็นกองหน้าที่มีศักยภาพ แต่การต้องแข่งขันกับแฮร์รี่เคนในทีมบาเยิร์นถือว่าเป็นภารกิจที่แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยสำหรับการยึดตำแหน่งตัวจริงอย่างต่อเนื่อง ดังนั้น อนาคตของเขากับสโมสรแห่งแคว้นบาวาเรีย คงจบลงเพียงการยืมตัว คำถามที่แฟนสิงห์หลายคนอยากรู้คือ แล้วอนาคตกับเชลซีล่ะ หากเขาไม่ได้สร้างความประทับใจมากพอที่เยอรมนี การกลับมาที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ก็อาจจะเต็มไปด้วยเครื่องหมายคำถามเช่นกัน โดยเฉพาะเมื่อทีมของเอนโซ มาเรสกากำลังสร้างโครงสร้างกองหน้าที่ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ แต่ในอีกมุมหนึ่งนี่อาจเป็นโอกาสที่ดีครับ เพราะนักเตะอายุยังน้อย ประสบการณ์การเล่นในลีกใหม่ และการซ้อมร่วมกับกองหน้าระดับโลกอย่างแฮร์รี่เคนก็น่าจะช่วยพัฒนาฝีเท้าเขาได้ไม่น้อย และเมื่อกลับมาเชลซี เขาอาจพร้อมสำหรับบทบาทใหม่ที่แตกต่างจากเดิมก็ได้ แล้วคุณล่ะครับ คิดว่านิโคลัส แจ็คสันควรกลับมาเป็นส่วนหนึ่งของทีมเชลซีต่อไป หรือว่าสิงห์บลูควรหาทางขายเขาออกไปถาวรเลย คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยครับ
ข่าวต่อไปเป็นข่าวลือการเสริมทัพที่ต้องบอกว่าใหญ่แล้วร้อนแรงมาก เพราะมีรายงานว่าเชลซีพร้อมจะทุ่มถึง 87 ล้านปอนด์เพื่อล่าตัว Morgan Rogers มิดฟิลด์ตัวรุกของ Aston Vill ก่อนหน้านี้เชลซีเคยให้ความสนใจในซาบี้ซิมอนส์จากแอร์เบไลป์ซิกแต่สุดท้ายเจ้าตัวย้ายไปสเปอร์ในช่วงท้ายตลาดซื้อขายทำให้เอนโซ มาเรสกายังต้องหาตัวเลือกใหม่ในตำแหน่งเพลย์เมคเกอร์หรือมิดฟิลด์ตัวรุกที่สามารถสร้างความแตกต่างให้กับทีมได้ และเป้าหมายใหม่ก็คือ Morgan Rogers นักเตะทีมชาติอังกฤษวัย 23 ปี ที่เมื่อฤดูกาลที่แล้วระเบิดฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม ยิงไป 14 ประตูกับอีก 16 แอสซิสต์รวมทุกรายการ ถือว่าเป็นตัวเลขที่น่าประทับใจมากสำหรับผู้เล่นในตำแหน่งนี้ และไม่แปลกที่เขาจะกลายเป็นเป้าหมายหลักของสิงห์บลู โรเจอร์สเองก็ไม่ได้เป็นนักเตะ no name ครับ เขาได้รับคำชมจากอดีตตำนานอย่างแพทเนวินที่บอกว่าเขาเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมจริงๆ และในระบบของอูไนเอเมรี่ เขาคือหนึ่งใน key man ของวิลล่าในช่วง 2 ฤดูกาลหลัง การที่เชลซีจะดึงเขาออกมาได้ไม่ใช่เรื่องง่ายแน่นอน คำถามก็คือ 87 ล้านปอนด์มันมากเกินไปหรือไม่ ถ้ามองในมุมของ Aston Vill ตัวเลขนี้อาจสูงเกินกว่าจะปฏิเสธได้ แต่ก็ต้องไม่ลืมว่าพวกเขามีเป้าหมายใหญ่ในปีนี้คือการลุ้นพื้นที่ฟุตบอลยุโรป การเสียโรเจอร์ไปกลางซีซั่นอาจส่งผลเสียแก่ทีมอย่างมหาศาล และถ้ามองในแง่ของแท็กติก หากโรเจอร์มาที่เชลซี เขาสามารถเล่นได้ทั้งตำแหน่งเบอร์ 10 ที่เป็นจุดถนัด หรือถอยต่ำลงมาในแดนกลางเพื่อเปิดพื้นที่ให้โคพาลเมอร์เล่นเกมรุกได้อิสระมากขึ้น และนี่แหละครับ คือเหตุผลที่หลายฝ่ายมองว่าการได้โรเจอร์อาจตอบโจทย์มากกว่าซิมมอนส์ด้วยซ้ำ เพราะเขามีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกแล้ว และยังผ่านการเล่นในแชมเปี้ยนส์ลีกมาแล้วด้วย แต่แน่นอนครับดีลนี้ยังต้องรอดูกันต่อว่าจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่ และจะเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนในตลาดหน้าหนาว และแฟนๆสิงห์บลูล่ะครับ คิดว่า 87 ล้านปอนด์กับโรเจอร์ มันคุ้มค่าหรือไม่ หรือเชลซีควรมองหาตัวเลือกอื่นแทน คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยครับ และนี่ก็เป็นข่าวที่น่าสนใจของวันนี้ครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เรื่องเล่าสิงห์บลูด้วยนะครับ ขอบคุณครับ